ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับได้รับคำถามจากพี่น้องเกษตรกรจากทางบ้านนะครับเพิ่งจะเจาะบ่อบาดาลเสร็จนะครับแต่น้องหยกครับบ่อบาดาลลึกนะครับประมาณสัก60เมตร70เมตรคือพูดง่ายๆว่าบ่อลึกมากนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับทุกคนครับบ่อบาดาลที่เจาะเนี่ยถ้าเป็นโซนอีสานเนี่ยก็จะลึกประมาณสัก40เมตร50เมตรนะครับนี่ก็คือบ่อ
ค่ะ ใช่
standard บ่อมาตรฐานแต่รอบนี้เจาะแล้วมันลึก60เมตร70เมตรเนี่ยเราจะต้องเลือกปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์แบบไหนครับ
ต้องเป็นบาดาลที่มี head สูงๆค่ะ
นะครับก็คือปกติแล้วเราจะใช้ปั๊มบาดาล head 40 กว่านี่ก็ใช้ได้เนื่องจากว่าบ่อเราลึกแค่ประมาณ40 เมตรแต่รอบนี้ลึก
ใช่
60-70 เมตรนะครับและปั๊มบาดาลรุ่นที่นะครับน้องหยกแนะนำก็คือปั๊มบาดาลรุ่นที่ head สูงอย่างตัวนี้นะครับที่นิยมมากรุ่นขวัญใจมหาชนเนี่ยเป็นปั๊มบาดาล2นิ้ว
ใช่
head เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น head 100ค่ะ
head 100เนาะนะครับทุกคนครับปั๊มบาดาล
ใช่
head 100เนี่ยปกติจะสามารถหย่อนได้ลึกแค่ไหนนะครับก็เอา 70% ไปคูณใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาหย่อนหรือเวลาใช้งานจริงเราจะใช้แค่ไม่เกิน
ใช่
70% ของ head ปั๊ม
ใช่
170% คือหย่อนได้ลึกสุดเท่าไหร่ครับ
70 เมตรค่ะ
70 เมตร หรือว่าโอ้โหพูดง่ายว่าหลายท่อนเลยทีเดียวนะครับท่อนหนึ่งของ
ใช่
PVC ก็ประมาณสัก4 เมตรนะครับ10 ท่อนก็40 เมตรนะครับ15
ใช่
ท่อนก็60 เมตร อันนี้ก็ประมาณสักโอ้17-18 ท่อนนะครับสำหรับนะครับคนที่เจาะบ่อบาดาลแล้วบ่อบาดาลลึกมากกว่านะครับ50-60 เมตรพูดง่ายๆ60-70 เมตรขึ้นไปนะครับใช้รุ่นนี้ และทีนี้เนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรมีปัญหาบางคนอาจจะไม่ได้เจาะบ่อลึกมาก แต่ว่าบ่อ 40-50 เมตรบ่อ standard หน่อยแต่มีแผนจะต้องส่งนะครับเข้าไปในแปลงนะครับแล้วมันไกลหน่อยระยะทาง 200-300 เมตรนะครับรุ่นนี้เหมาะไหม
ค่ะ ตัวนี้ส่งได้เลยค่ะ
นะครับก็คือตัวนี้ head มันเหลือ
ใช่
เช่นบางครั้งเราอาจจะไม่ได้หย่อนประมาณสัก 60-70 เมตร แต่เราอาจจะหย่อนแค่ 30-40 เมตร มันก็ยังเหลือ head อีกประมาณสัก 20-30 เมตรนะครับซึ่งถ้าเป็นแนวราบเนี่ยจะคูณด้วย10นะครับ20-30
ใช่ ใช่
เมตรเนี่ยก็แปลว่าส่งแนวราบเหลืออีก 200-300 เมตรนะเห็นไหมทุกคนนี่ก็คือวิธีการเลือกปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ซึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องกังวลใจเพียงแค่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหาพวกเราใช่ไหม
ใช่
นะครับทักไลน์เข้ามาที่ไลน์นะครับพี่หมีขึ้น QR code ไปให้นะครับสำหรับคนที่สะดวกสแกนไลน์สแกนได้เลยนะครับ ID ไลน์ของไลน์พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็คือ SIAECB พี่คอมเมนต์เข้ามาเลยว่าวันนี้เจาะบ่อบาดาลแล้วนะครับบ่อบาดาลท่านลึกเท่าไหร่นะครับหรือมีแผนจะส่งไกลแนวราบ เท่าไหร่นะครับสามารถพิมพ์ว่าเดี๋ยวจะมีน้องๆที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับในร้านพี่หมีโซเชียลเรามีกันเยอะมากเนาะนะครับทีมงานคอยตอบคำถามให้หรือใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์
ใช่
VIP นะครับ080 986 9999 080 986 9999 ก็จะมีน้องๆทีมงานคอยให้คำปรึกษาเช่นเดียวกันคราวนี้เรามาดูที่สเปคกันนะครับน้องหยกครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาดูที่สเปคใกล้ๆกันปั๊มตัวนี้นะครับโมเดลปั๊มนะครับโมเดลปั๊มเนี่ยมันเขียนว่า HD4 SC ตัว 4 ข้างหน้านี่คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นสำหรับลงเบาะ4 นิ้วค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าบ่อบาดาลที่เจาะเนี่ยจะต้องเป็นปากบ่อกว้าง4 นิ้วขึ้นไป
ถูกต้อง
ปากบ่อกว้าง4 นิ้วใช้ได้ปากบ่อกว้าง5
ใช้ได้
นิ้ว6 นิ้วใช้ได้ นะครับเพราะว่ามันมีเลข4อยู่หน้าก็คือเป็นปั๊มบ่อ4ขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วเลข12ข้างหน้านี่คืออะไรครับ
อันนี้คือปริมาณน้ำค่ะ 12 คิว
โอ้โหนอกจากว่าปั๊มตัวนี้นะครับจะ head เยอะแล้วนะครับเป็นปั๊มท่อออก2นิ้วที่ให้คิวน้ำเยอะมากนะ
ถูกต้อง
น้ำให้นะครับ12คิวก็คือ 12,000 ลิตรต่อชั่วโมงซึ่งโอ้โหเยอะมากนะครับเป็นปั๊มที่ให้น้ำเยอะด้วยเราพูดง่ายว่าครบเครื่องเลยหย่อนลึกก็ได้นะครับและตัวเลขต่อมาเป็นตัวเลข100ก็คือ
ตัวนี้เป็นค่า head ค่ะของปั๊มคือ head 100
อ๋อ head ปั๊มที่บอกว่าปั๊ม head 100นะครับแล้วก็ตัวเลขต่อมาครับ110โวลต์นี่ก็คือเป็นโวลต์ของปั๊มนะครับ 110โวลต์เนี่ยเวลาเราเอาแผงโซลาร์เซลล์มาต่ออนุกรมกันก็4แผง
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ได้เลย
นะครับแผงนึงประมาณ40กว่าโวลต์นะครับ40กว่าโวลต์คูณด้วย4ก็160โวลต์ก็พอละขั้นต่ำเขาต้องการ110นะครับเราต่ออนุกรม4แผงได้เลยนะครับและตัวเลขต่อมาครับ
ใช่ ใช่
1,500 วัตต์คือ
ตัวนี้เป็นกำลังมอเตอร์ค่ะเป็นตัว2แรง
2แรงม้า 1,500 วัตต์ถ้าวันนี้เราใช้เป็นแผงรุ่นใหม่ล่าสุดโดยเฉพาะโปรโมชั่นของเรานะครับโปรอัปเกรดแผงให้ฟรีใช่ไหมครับจากเดิมแผง450
ใช่ค่ะ
บาทเป็น580 บาทแบบไปเช่นรับแสงได้2หน้า
ถูกต้อง
580 บาท4แผงเนี่ยโอ้โหก็พูดง่ายว่าประมาณเฉลี่ยประมาณสัก600 6 4 24 ปั๊มต้องการแค่ 1,500 วัตต์ก็ใช้งานได้เลยนะครับต่อ4แผงน้ำแรงเลยนะครับโดยเฉพาะการใช้แผงใหญ่นะครับเป็น580นะครับและนี่ก็คือโมเดลของปั๊มนะครับของรุ่นนี้แล้วตารางข้างล่างครับน้องหยกครับตารางล่างนี่คือ
ใช่ ตัวนี้เป็นปริมาณน้ำเมื่อเทียบกับระยะหย่อนค่ะ
อ๋อ ก็คือเราหย่อนลึกเท่าไหร่ส่งไกลแค่ไหนก็เดี๋ยวมาอ่านค่าแปลค่าจากตารางนะครับตารางน้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับและนี่ก็คือวิธีการอ่านโมเดลของปั๊มนะครับวันนี้เราสอนเทคนิคการอ่านโมเดลของปั๊มให้ด้วยนะครับทีนี้เวลาต่อปั๊มนะครับน้องหยกครับเวลาต่อปั๊มเรามีช่างนะครับมีสายด่วนช่างประจำตัวลูกค้าใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
มีโทรสอนให้ฟรี
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแจกคู่มือด้วยแล้วก็เรามีตู้ประกอบสำเร็จรูปให้นะครับว่าวิธีการต่อไม่ยากนะครับทุกคนครับก็เอาแค่สายไฟของปั๊มทุกคนดูนะครับสายไฟของปั๊มจะมี3สายไปต่อสายไฟ VCT ยาวๆก่อนสายไฟที่แนะนำนะครับก็จะเป็นสายไฟ VCT ขนาด3 คูณ 2.5 square มิลนะครับก็คือว่าเป็นสาย3คอนั่นเองแต่ว่า เบอร์ก็เป็นเบอร์ 2.5 square มิลก็ใช้ได้ละนะครับ พอเราต่อเสร็จนะครับสายไฟของปั๊มก็มาต่อเข้าที่ตู้ control
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับก็จะมี3สาย UVW นะครับส่วนสายไฟโซลาร์เซลล์ก็มาต่อที่นะครับช่องเสียบสายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วบวกขั้วลบยกเบรกเกอร์ขึ้นเพียงแค่นี้ปั๊มทำงานโอ้โหมีรีวิวเยอะมากน้ำแรงเลยไปดูคิวน้ำกันนะครับน้ำเยอะจริงๆครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวนะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์แล้วก็น้องหยกนะครับที่ปรึกษาเกษตรกรนะครับรุ่นใหม่เดี๋ยวเราจะมาสรุปว่าถ้าเป็นปั๊มบาดาล2นิ้ว2แรงม้า head 100 คิวน้ำ12 คิวตัวนี้เหมาะกับนะครับพี่น้องเกษตรกรที่เจาะบ่อบาดาลแบบไหนบ้างบ่อบาดาลลึกเท่าไหร่ครับ
50-60 เมตรได้เลยค่ะ
50-60 เมตรขึ้นไป 50 60 70พูดง่ายว่าเจาะบ่อบาดาลแล้วบ่อลึกเหมาะกับปั๊มรุ่นนี้เพราะเป็นปั๊ม head เยอะ head สูงนะครับและเหมาะกับคนที่ต้องการน้ำเยอะๆด้วยไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมาะคนที่ต้องการน้ำเยอะๆด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคิวน้ำเท่าไหร่ครับตัวนี้
12 คิวค่ะ
12 คิว 12,000 ลิตรต่อชั่วโมงน้ำเยอะมากและเป็นท่อออก2นิ้วด้วยนะครับแล้วก็นะครับปั๊มรุ่นนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงครับ
เริ่มต้นที่4แผงได้เลยค่ะ
เริ่มต้นที่4แผงสำหรับนะครับแผงรุ่นใหญ่นะครับ 980 วัตต์แบบรับแสงได้ 2 หน้าใช้ 4 แผงต่ออนุกรมกันนะครับในส่วนของคู่มือการติดตั้งพี่หมีขึ้นหน้าจอไปให้ทุกคนที่สนใจ save หน้าจอไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็เราจะมีนะครับพี่จะรู้พี่หมีเนาะเราจะมีบริการสายด่วนช่างประจำตัวคุณลูกค้าคอยดูแลหลังการขายให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาปรึกษาได้ตลอดพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาปรึกษาได้นะครับเราจะมีน้องๆทีมงานคอยช่วยกันให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับและก็นะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับอีกข้อหนึ่งที่แก้ปัญหาได้คือคนที่ต้องการส่งไกลได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ส่งไกลได้ด้วยนะครับระยะทางเท่าไหร่ดีครับ
200-300 เมตรได้
200-300 เมตรมีแผนอยู่แล้วจะต้องส่งไกลนะครับเข้าสวนด้วยนะครับปั๊มรุ่นนี้ประยุกต์แล้วก็สามารถส่งไกลได้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็โชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับคนที่อยากเดินทางมาเที่ยวนะครับอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทรากรุงเทพเรามีบริการจัดส่งโซลาร์เซลล์ให้ฟรีทั่วประเทศใช่ไหมครับนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วทุกภูมิภาคเลยทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้มีบริการจัดส่งไปให้ถึงที่สวนของท่านเลยนะครับเอาละครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์แล้วก็น้องหยกนะครับที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่รวมทั้งน้องๆทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์จำนวนมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ใช่